สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาต่อเนื่องกันในเรื่องของลิมิตของลำดับนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะที่หนึ่งนะคะ ในข้อที่เจ็ดนะคะ an เท่ากับหนึ่งส่วน root n บวก root n บวกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถ้านักเรียนสังเกตดีๆ ก็จะเข้าในทฤษฎีที่สามนะคะ ซึ่งลิมิตของหนึ่งส่วน n ยกกำลัง t นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันจะเท่ากับศูนย์ถ้าในกรณีที่ t มีค่ามากกว่าศูนย์ขึ้นไปนะคะ ดังนั้นหมายความว่าลิมิต an นะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะเท่ากับลิมิตของหนึ่งส่วน root n นะคะ บวกด้วย root n บวกหนึ่งนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันในข้อที่แปดนะคะลิมิตของ root n บวกหนึ่งลบด้วย root n นักเรียนไม่สามารถ take limit เข้าไปได้ตรงตัวนะคะ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องปรับ an ให้อยู่ในรูปเพื่อ take limit ได้นะคะ โดยการนำ n บวกหนึ่งลบ root n นะคะ ส่วนด้วยหนึ่ง เราจะทราบโดยอัตโนมัติว่าถ้าในกรณีที่ไม่เขียนส่วนนะคะ ตัวส่วนจะเป็นหนึ่งเสมอ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ใช้วิธีการคูณสังยุคก็คือคูณทั้งเศษและส่วนด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ โดยใช้เครื่องหมายตรงข้าม ในกรณีนี้นะคะ เขาเป็นลบเราก็ใช้เป็นบวก root n แล้วก็ส่วนด้วย root n บวกหนึ่งบวก root n เช่นกันนะคะ จากนั้นนักเรียนจะได้ an ในรูปแบบใหม่นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วย root n บวกหนึ่งบวก root n ค่ะ จะเห็นได้ว่าข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อที่เจ็ดนะคะ เมื่อนักเรียน take limit ทั้งสองข้างเข้าไปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันจะเท่ากับศูนย์นั่นเอง ซึ่งไปสอดคล้องกับทฤษฎีในข้อที่สามนะคะ root n บวกหนึ่งบวก root n ค่ะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ในข้อที่เก้าเหมือนข้อที่แปดเลยนะคะ อ่ะ นักเรียนก็จัดรูปใหม่ an ก็จะมีค่าเท่ากับ KruKae เขียนลัดเลยเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ ส่วนด้วยอะไรเอ่ย root n บวกสองนะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายลบเป็นบวกนะคะ root n บวกหนึ่ง จากนั้นนักเรียนก็ take limit ทั้งสองข้างของสมการนะคะ ลิมิตของ an ก็จะเท่ากับ ลิมิตของ หนึ่ง ส่วน root n บวกสองนะคะ บวกด้วย root n บวกหนึ่ง เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะ อ่ะ เรามาดูกันในข้อที่สิบนะคะ ในข้อที่สิบ นักเรียนไม่สามารถ take limit เข้าไปตรงตัวได้ อย่างเช่น ลิมิตของ n เราไม่ทราบว่ามันไปสอดคล้องกับทฤษฎีไหนนะคะ ข้อนี้ก็จะมีเทคนิคง่ายๆ ถ้าเจอในกรณีแบบนี้ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ตัวแปรที่มีดีกรีสูงที่สุด จากนั้นจัดรูปใหม่โดยการนำตัวแปรที่มีดีกรีสูงสุดนะคะ หารทั้งสมการนะคะ อย่างเช่น ในข้อที่สิบนี้นะคะ an เท่ากับ n นะคะ ส่วนด้วย n บวกหนึ่ง ดังนั้นดีกรีสูงสุดก็คือ n ยกกำลังหนึ่ง ถูกต้องไหมคะ นักเรียนก็สามารถนำ n ยกกำลังหนึ่งนะคะ หารทั้งสมการได้เลย หารทุกตัวนะคะในสมการ เราก็จะได้นะคะ an ในรูปแบบใหม่นะคะ n หาร n ก็จะเท่ากับหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่ง บวกด้วยหนึ่ง ส่วน n พออยู่ในรูปนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถ take limit เข้าไป ก็จะเป็นลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะเท่ากับลิมิตของ หนึ่ง นะคะ ส่วนด้วยหนึ่ง บวกหนึ่ง ส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นักเรียน take limit ทีละตัวนะคะ เวลาคิดเนาะ อ่ะ อย่างเช่นข้อนี้นะคะ ลิมิตของหนึ่งนะคะ ลิมิตของค่าคงที่ได้อะไรลูก ได้ค่าคงที่นะคะ ลิมิตของหนึ่งก็ได้หนึ่ง ลิมิตของหนึ่งส่วน n แน่นอนข้อนี้นะคะ ก้อนนี้ n ยกกำลังหนึ่งนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันจะไปสอดคล้องกับทฤษฎีข้อที่สาม เมื่อ t นะคะ มากกว่าศูนย์เมื่อไหร่นะคะ คำตอบของลิมิตข้อนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ทันทีนะคะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับหนึ่งค่ะ ในทำนองเดียวกันนะคะ ในข้อที่สิบเอ็ด อ่ะ ดีกรีที่สูงสุดนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าก็คือ n ยกกำลังหนึ่ง ดังนั้น an ก็จะเท่ากับ n ยกกำลังหนึ่งหารด้วย n ถูกต้องไหมคะ ก็จะกลายเป็น n บวกหนึ่งอ่ะเดี๋ยว KruKae เขียนแบบละเอียดก่อนเนาะนะคะ หารด้วย n เวลาหารนักเรียนต้องหารทุกตัวในสมการนะคะ ก็จะได้ an เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่งส่วน n นะคะ ส่วนด้วยหนึ่งบวกสองส่วน n จากนั้นนักเรียนก็เทคลิมิตเข้าไปทั้งสองข้างนะคะ ของสมการ ก็จะได้เท่ากับลิมิตหนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน n ส่วนด้วย อ่ะ ขออภัยค่ะ ส่วนด้วยหนึ่งบวกด้วยสองส่วน n นะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ลิมิตของหนึ่งหรือลิมิตของค่าคงที่ก็จะเท่ากับค่าคงที่ ลิมิตของหนึ่งส่วน n ก็จะเป็นศูนย์ ลิมิตของหนึ่งได้หนึ่ง ลิมิตของสองส่วน n ก็จะได้ศูนย์นะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะสำหรับในคลิปนี้เนาะนักเรียนมาดูข้อสิบสองนะคะ ในข้อสิบสองเนี่ยดีกรีเริ่มมีความต่างนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าในข้อสิบสองดีกรีที่สูงสุดคืออะไรคะอ่าก็คือ n ยกกำลังสองถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็มาจัดรูป an ใหม่นะคะ นักเรียนจะได้ สาม n ยกกำลังสองบวก สอง n บวกหนึ่งนะคะ ทุกตัวต้องหารด้วย n ยกกำลังสองทั้งหมดนะคะ ทั้งสมการเลยอ่าข้างล่างก็เช่นกันนะคะ สี่ n กำลังสองบวกห้านะคะ เราก็จะหารด้วย n ยกกำลังสองทั้งสมการ จากนั้นนักเรียนก็จะได้ an หน้าตาใหม่นะคะ ก็จะกลายเป็น สาม บวก สอง ส่วน n บวกหนึ่ง ส่วน n ยกกำลังสองนะคะ ข้างล่างก็จะได้เป็น สี่ บวกห้า ส่วน n ยกกำลังสองนั่นเองนะคะ จากนั้นพอเราจัดรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็ take limit เช่นเคยนะคะ ลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะเท่ากับลิมิตของ สาม บวกด้วยสองส่วน n บวกด้วยหนึ่งส่วน n ยกกำลังสอง ส่วน สี่ บวกห้า ส่วน n ยกกำลังสองนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ ก็จะเท่ากับลิมิตของสามได้สาม ลิมิตของสองส่วน n เป็นศูนย์ ลิมิตของหนึ่งส่วน n ยกกำลังสองก็ได้ศูนย์นะคะ ลิมิตของสี่ได้สี่ ลิมิตของห้าส่วนใน n ยกกำลังสองก็ได้ศูนย์นั่นเองนะคะ ดังนั้นลิมิตในข้อนี้เท่ากับสามส่วนสี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราสิ้นสุดเพียงเท่านี้